สวัสดีครับ วันนี้พี่โอกับน้องเหน่งเราก็จะมาบอกสูตรวิธีการลวกผักยังไงให้กรอบนุ่มสีสดสวยน่ารับประทาน ขั้นตอนเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
สำหรับผักนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแล้วแต่วัตถุดิบของแต่ละบ้านที่มีนะครับ แต่ว่าวันนี้สำหรับผมนะครับ
Okay.
ผมก็จะใช้เป็นมอคโคลีนะครับ1หัวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะใช้เป็นกะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็แตงกวานะครับ แตงกวานี่บอกก่อนนะครับ ไม่ได้เอามาลวกนะครับ อันนี้เอาเป็นผักแกล้มเฉยๆนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้หั่นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วแต่ใครชอบยาวหรือสั้นนะครับ แล้วก็ผักชีนะครับ
Okay.
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาล้างผักกันก่อนนะครับ วิธีล้างผักที่ไม่ให้ผักเสียโปรตีนหรือคุณค่าทางสารอาหารของผักนะครับ เราจะยังไม่หั่นก่อนนะครับ คือเราจะล้างทั้งหัวเลยนะครับ
Okay.
โดยการล้างผักให้มีน้ำไหลผ่านตัวผักนะครับ อันนี้จะช่วยสะล้างสารพิษที่ตกค้างอยู่ในผักได้ดีมากเลยนะครับ
Wow.
ก็ล้างไปนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ล้างผักชีครับ ผักชีก็ฉีกออกมาหน่อยก็ได้ครับ เพราะจะมีเศษดินอะไรติดอยู่นะครับ พอล้างเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาหั่นผักนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจากหั่นกะหล่ำกันก่อนนะครับ กะหล่ำผมก็จะทำการหั่นเป็น4ชิ้นนะครับ โดยการผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วต่อไปเราก็จะมาทำการหั่นมอคโคลีนะครับ มอคโคลีเนี่ยเขาก็จะมีต้นเล็กๆที่แทรกอยู่ในหัวของเขานะครับ แล้วก็ตัดออกมาทีละต้นทีละต้นนะครับ ตัดออกมา ถ้าเห็นว่ามันเป็นชิ้นใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่ง ต้นมอคโคลีต้นเล็กๆนะครับ
Okay.
ผ่าต้นให้หมด ผ่าครึ่งให้หมดเลยนะ โอเค แล้วก็ไปพักเก็บไว้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็จะขอล้างอีกรอบนะครับ เพราะไม่รู้ว่าผักมันปนเปื้อนสารพิษมากขนาดไหนนะครับ โดยการผมก็จะเปิดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ1ช้อนโต๊ะ อันนี้คือเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในครัวแบบง่ายๆเลยนะครับ และจะช่วยทำความสะอาดผักของเราให้สะอาดปลอดสารพิษมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อสุขภาพของเรานะครับ ต่อไปก็นำผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปแช่ น้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็แช่ให้หมดเลยนะครับ ก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ พอ10นาทีครบแล้วเราก็นำผักของเรามาพักไว้นะครับ ทีนี้มาถึงพระเอกในงานแล้วนะครับ ก็จะมีเกลือป่นนะครับ อันนี้1ช้อนชา เกลือจะช่วยเพิ่มความกรอบให้ผักนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนชา อันนี้เพิ่มความหวานให้ผักนะครับ แล้วก็น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ อันนี้คือจะเพิ่มความเงาสวย และที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือน้ำเย็นใช้น้ำเย็นจัดเลยนะครับ ในการน็อกผักของเรานะครับ อันดับต่อไปเราก็จะเตรียมกระทะให้ร้อน ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ2ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้เกลือป่นนะครับ1ช้อนชานะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็รอจนกว่าน้ำจะร้อนนะครับ แล้วก็เตรียมภาชนะที่ใส่น้ำเย็นนะครับไว้ข้างๆเลยนะครับพอเวลาเราลวกผักเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้เอาลงไปน็อกกับน้ำเย็นได้เลยทันทีนะครับ
Okay.
ปล่อยให้น้ำร้อนพอน้ำร้อนแล้วก็ใส่ กะหล่ำก่อนนะครับเป็นอันดับแรก ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ก็คือประมาณ1นาทีนะครับ เพื่อให้ผักสุกได้ที่นะครับพอสุกแล้วก็ตักลงไปน็อกน้ำเย็นในทันทีเลยนะครับ น็อกให้หมดเลยใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับอันดับต่อไปนะครับก็นำบรอกโคลีนะครับลงไปลวกต่อเลยนะครับ ก็ใส่บรอกโคลีใส่ให้หมดไปเลยนะครับ ต่อไปก็ปิดฝาทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ1นาทีนะครับ พอครบ1นาทีแล้วนะฮะก็เปิดฝานะครับแล้วก็ ใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะครับตักบรอกโคลีออกขึ้นมานะครับแล้วก็ลงไปน็อกกับน้ำเย็นเลยทันทีนะฮะ ลงไป ต่อไปก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับปิดฝาทิ้งไว้1นาทีนะครับ พอครบ1นาทีแล้วเปิดฝานะครับ แล้วก็นำถั่วฝักยาวเนี่ยครับไปน็อกกับน้ำเย็นนะครับการนำผักไปน็อกกับน้ำเย็นนี่นะครับน้ำเย็นอาจจะช่วยให้ผักนะครับคงสภาพความสวยสีสดกรอบนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ3นาทีนะพอครบ3นาทีแล้วเราก็นำไปจัดใส่ภาชนะนะครับพร้อมรับประทานได้เลยนะเป็นไงสีสดสวยไหมครับผักลวกครับจะไปกินกับอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือว่าจะกินเปล่าๆก็อร่อยนะครับแต่วันนี้ผมจะนำผักลวกที่ผมลวกนะครับไปกินกับน้ำพริกอ่องนะครับสำหรับวิธีและสูตรการทำน้ำพริกอ่องนะครับสามารถติดตามได้ในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ